ผิวเด็กตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปใช้ได้อะแกมันเวอร์ไปปะเนียนเวอร์ทุกคน อันนี้คือกล้องสด iPhone นะคะทุกคนกล้องหน้านะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับผมในช่อง Shopee Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเอาใจเพื่อนๆที่ขี้แพ้เหมือนกัน แพ้เก่ง แพ้ทุกอย่าง หยุดก่อนนะคะ ไม่ใช่แพ้ใจหรือว่าขี้แพ้ชวนตีแต่อย่างใด แต่เป็นคลิปขี้แพ้ชวนลองนะคะทุกคน ใครที่ติดตามกันมานานนะคะ ก็จะรู้ว่าบุ๋มเป็นสิวที่โซนเก่งเวอร์ โดยเฉพาะโซนคางนะคะ แล้วก็กรอบหน้าด้วย โดยเฉพาะแบบช่วงก่อนเป็นประจำเดือนก็คือปะทุไม่หยุด นี่จ้าทุกคนล่าสุดนางมาแบบโอ้ยยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก นางใหญ่กว่าไฟฉันอีก นอกจากนั้นนะคะ ทางเราก็ยังมีความลืมเช็ดเครื่องสำอางบ่อยหนึ่งหลับทั้งเครื่องสำอางบ่อยหนึ่งแล้วก็หน้าแสบแดงบ่อยนะคะ เป็น seb derm ด้วยอะไรด้วย เวลาที่ผิวเจอ makeup หรือว่า skincare อะไรที่แบบมันไม่โอเค ไม่อ่อนโยนก็จะมีความแบบแสบยิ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 บนะคะ โดยเฉพาะบริเวณซอกจมูกเนี่ยจะแบบตัวดีเลยทุกคน แสบเก่งลอกเก่ง ผื่นแดงขึ้น สิวขึ้น แล้วช่วงนี้ลองของใหม่เยอะมาก เพื่อที่จะหาสิ่งที่เหมาะกับผิวเราที่สุด และสิ่งหนึ่งที่เราได้ดูรีวิวจากบตบกท่านอื่นที่แบบเอ้ยรีวิวในทวิตเอย YouTube เอยแล้วมันน่าลองมันน่าสนใจมากๆทุกคน แล้วผมก็ได้ไปลองหามาใช้ตามเขานะคะหลายวันหลายครั้งอยู่ จนเกือบหมดแล้วทุกคน แล้วรู้สึกมั่นใจนะคะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะเลยกับคนที่ผิวแดงง่ายหนึ่งแสบง่ายหนึ่งเป็นสิวผิวอุดตันง่ายหนึ่งเป็นเมคอัพของ BK นั่นเองทุกคนที่เขาเคลมมาว่าอ่อนโยนเวอร์อ่อนโยนมาก ผิวเด็กตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปใช้ได้อะแกมันเวอร์ไปปะถ้าอ่อนโยนขนาดนั้นก็น่าจะถูกใจน้องๆวัยเรียนเลยนะคะ แบบเอ้ยมต้นมปลายอะไรอย่างงี้ ก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้เนาะสิ่งนั้นก็คือ น้องคนนี้เลยนะจ๊ะ รองพื้น BB BK Sensi แบบซองในเซเว่นนั่นเองนะคะ ขนาด4กรัมราคา 49 บาท ตัวนี้หน้าซองเขาจะเขียนว่า matte คุมมันคูณ 2 กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เขายังไม่มีสารที่แบบก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่างๆกับผิวด้วย ไม่มีแอลกอฮอล์สเตียรอยด์น้ำหอม พาราเบนก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ใช้ซิลิโคนชนิดที่ไม่อุดตันผิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงสีฟ้า แสงอินฟราเรดมลภาวะนะคะ UVA UVB ด้วย SPF 50 PA บวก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 นะจ๊ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็บำรุงให้ผิวมีความชุ่มชื้นจากสารสกัดจากธรรมชาตินะ เคลมมาว่าปกปิดดีไม่ติดแมสด้วยทุกคน ช่วยลดปัญหาสิวแมสด้วยนะคะ ตัวซองเขาก็จะเป็นโทนแบบขาวๆเนื้อๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบรูปหลอด BB อยู่หน้าซองแบบนี้นะจ๊ะ ไม่น่าจะสับสนกับรุ่นเก่าๆของเขาเนาะ เพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างจากตัวเก่าอย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อของเขากันบ้างนะคะเอาจริงคือมันจะหมดแล้วทุกคน เพราะว่าเราใช้มาหลายวันแล้วนะจ๊ะ โอ้ยน้องอย่าเพิ่งหมดเด้อ นี่นะคะ เนื้อเขาจะมีความแบบข้นๆเข้มข้นประมาณนี้เลย แล้วสีก็จะเป็นโทนขาวเหลืองนะจ๊ะ แต่ความเกลี่ยก็คือยังเกลี่ยได้ง่ายอยู่นะคะ ยังเกลี่ยได้โอเค เพื่อนๆรู้สึกได้ถึงความแบบปกปิดดีของนางไหมเห็นไหม มีความปกปิดดีนะ นี่เลยนะคะทุกคนข้างที่ทาและข้างที่ไม่ได้ทาจะเห็นได้ว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เขาจะช่วยปรับให้สีผิวของบุ๋มเนี่ยมีความสว่างขึ้นมา สีผิวดูสม่ำเสมอ แล้วก็ปกปิด รอยเส้นเลือดแบบเนี้ยคือไม่เห็นแล้วนะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ทาครึ่งหน้านะคะ โดยที่บุ๋มจะทาฝั่งที่ เป็นสิวละกันเนาะฝั่งนี้เนาะ จะได้ดูการปกปิดด้วยว่า ปกปิดได้ดีมากน้อยขนาดไหน ผมจะใช้พับในการเกลี่ยนะคะ เพราะว่ามันเร็วดี เนียนเวอร์ทุกคน พับคือแบบ กินบีบีเยอะไปอีกจ้า ตอนนี้ก็ทาครึ่งหน้าฝั่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าสีดีงามมาก มีความสว่างกว่าสีผิวของบุ๋มนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะทุกคน ในส่วนของการปกปิดนะคะ ก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมายอย่างบุ๋มนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารอยคล้ำใต้ตาก็แทบไม่เห็นแล้วนะคะ บรรดารอยเขาเรียกอะไรรอยขี้แมงวันก็ เหลืออยู่เล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ รอยสิวยังเห็นอยู่นิดนึงนิดนึงประมาณนี้ แต่เขากลบความแดงของสิวของบุ๋มได้โอเคเลยนะคะทุกคน เขามีความบางเบานะคะ ให้ความสบายผิวนะ เป็นความ matte ที่ไม่ได้ matte ถึงขั้นเกลี่ยไม่ไปอะไรทำนองนั้นนะคะ ยังเหลือความแบบชุ่มชื้นหนึบๆเล็กๆ พอให้เราแต่งหน้าต่อไปได้นะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากใช้แป้งเซ็ตผิวก็จะไม่เซ็ตก็ได้นะคะทุกคน เพราะมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เหนบไม่ได้อะไรเลย คือสบายผิวเลยโอเคเลยทาแค่บีบีตัวเดียวก็ได้นะคะ แล้วความแสบต่างๆที่เราแบบเป็นแผลตรงนี้เห็นไหมทุกคน เป็นแผลตรงเนี้ยเนี่ย ความแผลของอาการ seb derm คือโดนตัวนี้ก็ไม่รู้สึกแสบแผลอะไรแต่อย่างใดนะคะ งั้นเดี๋ยวบุ๋มขอตัวไปแต่งหน้าก่อนเนาะแล้วก็จะแต่งหน้าโดยที่ไม่เซตแป้งด้วย ก็จะได้ดูว่า รองพื้นบีบีของเขาเนี่ยจะคุมมันได้ดีเบอร์ไหนนะคะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้มือในการเกลี่ยก็ไม่ต้องลงเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามือของเรามันจะแบบไม่ได้กินรองพื้นบีบีนะคะ เห็นไหม คือถ้าใช้มือเกลี่ยก็คือแบบ มันจะเยอะเกินไปนะคะทุกคน ถ้าใครใช้มือเกลี่ยก็ลงน้อยน้อยกว่านี้ ลงแบบเท่าปกติที่เพื่อนๆลงนะ แต่ถ้าใครใช้พับเกลี่ยอย่างทางเราที่แบบพับมันจะกินเนื้อของรองพื้นบีบีเข้าไปก็สามารถลงเยอะแบบนี้ได้นะคะ อันนี้คือกล้องสด iPhone นะคะทุกคน กล้องหน้านะ นี่คือผิวของเรานะจ๊ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ finish look ออกมาแบบนี้เลยนะ ก็คือผิวของเราเนี่ยไม่ได้ลงแป้งนะคะ ลงแค่รองพื้นบีบีอย่างเดียว อันนี้คือผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ กว่าบุ๋มจะได้มาถ่ายตอนนี้ก็คือแวะกินส้มตำครึ่งชั่วโมง ถ่ายรูปอีกครึ่งชั่วโมง แบบหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นั่น ค่ะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มต้องไปทำธุระก่อนนะคะ อีกสัก 7-8 ชั่วโมงค่อยกลับมาดูผิวกันอีกทีนึงเนาะ และนี่คือสิ่งที่เราต้องเก็บกวาดนะจ๊ะ รกมาก เดี๋ยวไปแอบดูน้องแมวกันจ้า ค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ เห็นแสงส้มๆแบบนี้เพราะอะไร เพราะไฟโรเซ่นะคะ ก็ผ่านมาทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนบุ๋มอยู่ในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์นะ คือร้อนมาก แล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอยู่ภายในห้อง มีออกไปส่งของนิดหน่อย จนมาถึงตอนนี้นะคะ สภาพผิวของเราก็คือนี่เลยนะคะ ทุกคนผิวของเราหลังจากที่ผ่านมาแล้ว 7 ชั่วโมงนะจ๊ะ ก็จะมีความหลุดอยู่นะบริเวณ ใต้จมูกนะคะ แล้วก็บริเวณแถวๆคางเนี่ยมีหลุดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าแถวๆนี้ ไม่มีหลุดอะไรนะ แล้วก็มีอาการแบบเหงื่อออกแบบหนักหนักหน่วงมากจริงๆทุกคน บริเวณกรอบหน้าคือแบบก็รู้สึกได้นะคะว่า รองพื้นบีบีมันบางลง แต่มันไม่ได้เป็นคราบนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นสิวชัดขึ้นก็คือมันบางลงเนาะแต่มันไม่ได้เป็นคราบนะคะ ผิวก็ไม่ได้ดูมันขึ้นอะไรมากมายนะ มีความฉ่ำขึ้นมาบริเวณทีโซนเล็กน้อย ไม่ได้ดูแบบว่ามันเมือกหน้าหลุดอะไรขนาดนั้นนะคะ กระดาษซับมันแบบแผ่นสีฟ้าเราหมดอะทุกคน ถ้าเกิดว่า ซับอันนี้ให้ดูมันจะมองเห็นไหม นี่เลยนะคะ ทุกคนความมันบนผิวที่ได้ เห็นไหมก็ไม่ได้เต็มแผ่นอะไรขนาดนั้นนะคะ ยังเหลือแบบขอบๆอยู่นิดนึง แล้วผิวหน้าหลังซับมันของเรานะคะ ทุกคนคือต่างจากเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้นเองเห็นไหม คือแทบไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะ แล้วตัวนี้ผมก็ได้ลองใช้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ซึ่งช่วงที่แบบออกไปทำงานนอกบ้านมีการใส่แมส น้องเขาก็มีติดแมสออกมานิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เลอะอะไรมากมาย ก็ถือว่าติดออกมาในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยเลยนะคะสำหรับการลงรองพื้นบีบีโดยที่ไม่ได้เซ็ตแป้งเนาะ ไม่ค่อยเลอะแมสระหว่างวัน แล้วก็ไม่รู้สึกแบบแสบหรือคันยิบยิบระหว่างวันด้วยนะคะ ในเรื่องของอาการแพ้นะคะผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าใช้แล้วไม่แพ้นะทุกคน เพราะว่าผมได้ทดลองใช้มาหลายวันแล้วแล้วก็โอเคนะ ไม่แสบไม่คันไม่แพ้นะคะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นแบบ non chemical แบบไม่มีสารเคมีสารนู่นนี่นั่นที่แบบก่อให้เกิดอาการระคายเคืองกับผิว ซิลิโคนที่ใช้ก็เป็นแบบไม่อุดตันผิวด้วย ผิว matte นะคะคุมมันได้ดีแล้วก็มีความสบายผิวระหว่างวัน มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบเอยจะเลอะแมสหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวว่าผิวจะแพ้ด้วย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าลองมากๆเลยทุกคน ส่วนข้อเสียของตัวนี้สำหรับทางเราก็คือ ปริมาณแบบซองที่แบบให้มาน้อยนิดไปหน่อยนะคะ ถ้าให้ปริมาณเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งแบบล่าสุดจ้าก็ขยับไปใช้แบบหลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการแบบเปิดใช้เลอะเทอะไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าแบบมันก็ใช้ดีจะซื้อแบบซองบ่อยๆ มันก็ขี้เกียจอะเนาะก็เลยแบบไปซื้อแบบหลอดจากวสันต์มานะจ๊ะ อันนี้ก็จะราคา 389 บาทในวสันต์เนาะ ซึ่งมันก็มีความใช้งานง่ายนะ เป็นหัวปั๊มที่เราชอบเลยทุกคน วัยทำงานอย่างเราก็ใช้ดีนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษา แล้วก็เพื่อนๆน้องๆผู้ชายก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ มีความอ่อนโยน ไม่แพ้ แมทสบายผิวสีดีงามด้วยนะ หาซื้อง่ายมากๆ แต่ถ้าใครที่แบบยังไม่แน่ใจว่าใช้แล้วมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า จะชอบเนื้อไหม จะชอบ texture ไหม ก็ไปหาแบบซองมาลองกันก่อนได้ในเซเว่นนะคะ ค่ะทุกคนบุ๋มก็ต้องจบคลิปคนขี้แพ้อย่างทางเราไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย